สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทาคุมิ ชาแนล มาทานข้าวเที่ยงกันค่ะ วันนี้มาทานอาหารที่บ้านคุณน้านะคะ มาดูซิมีอะไรบ้าง เมนูแรก ส้มตำค่ะ เมนูต่อไป แกงเขียวหวานไก่ น้ำพริกอ่องทางเหนือค่ะ สูตรเชียงรายนะคะ ไข่เจียวสำหรับเด็กน้อย เด็กน้อยค่ะ ซัวเมงค่ะ เอ้ย ขนมจีนค่ะ ผักลวก มะเขือเปราะ ถั่ว นี่ค่ะ ผักลวก ยอดมะระปลูกเองนะคะ ต้นมะระปลูกเองค่ะ ใบบัวบกก็ปลูกเอง นอกนั้นซื้อมาค่ะ มีข้าวเหนียวด้วยนะคะพี่ๆ มาทานด้วยกันเลยค่ะ เห็นไหม นี่ค่ะ ซู เอ้ย ขยายกว้างๆ หน่อย เพื่อนๆ จะได้เห็นชัดๆ นี่ค่ะ ไม่ได้ทานคนเดียวนะคะ ขอย้ำ ทานไม่หมดนะคะ ถ้าคนเดียว ทานกันสามคนค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมและมาให้กำลังใจช่องทาคุมิ ชาแนลนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปทานข้าวก่อนนะคะ พี่ๆ เพื่อนๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ